สวัสดีแฟนบอลทีเด็ด7คู่กันอีกครั้งนะครับ กลับมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลของเรากันเช่นเคยครับ วันนี้จันทร์ที่ 30 กันยายนครับ เราก็มีฟุตบอลลีกมานำเสนอกันนะครับ วันนี้ฟุตบอลอาจจะไม่ค่อยเยอะครับ แต่เราก็คัดกันมา 7 คู่เน้นๆนะครับ ก่อนอื่นเลยฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามทางช่องไว้ด้วยละกันนะครับ ส่วนใครที่อยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเราครับ แอดไลน์มาได้ครับที่ @fm33 เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เรามีแนวทางมีทัศนะมีของรางวัลมาแจกกันทุกวันอยู่แล้วนะครับผม ไปดูกันที่คู่แรกเลยครับ มีเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 1 คู่นะครับ คู่ระหว่างบอร์นมัธทีมอันดับ 13 ของตารางครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันครับ ทีมอันดับ 18 ของตาราง คู่นี้เตะกันตอนตี 2นะครับ ไปดูผลงานของทั้งสองทีมในฤดูกาลนี้กันก่อน 5 นัดสุดของบอร์นมัธครับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ พวกเขาชนะเพียงแค่เกมเดียว เสมอ 1 นัด แล้วก็แพ้ไป 3 นัดนะครับ เกมล่าสุดบุกพ่ายลิเวอร์พูล0-3 ส่วนเซาท์แฮมป์ตัน5นัดหลังสุดก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับ พวกเขาชนะเพียงแค่เกมเดียว เสมอ 2 นัด แล้วก็แพ้ 2 นัด เกมล่าสุดเล่นในบ้านเสมอกับอิปสวิชไป1-1 สถิติการเจอกันของคู่นี้เป็นเซาท์แฮมป์ตันที่ดูดีกว่านะครับ โดยเจอกันล่าสุดเนี่ย คือเมื่อปี 2023 ครับ เป็นเกมอุ่นเครื่องนะครับ ปรากฏว่าบอร์นมัธเอาชนะไป 3-2 ส่วนเจอกันในเกมทางการเนี่ยต้องย้อนไปเมื่อฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ครับ เจอกันในพรีเมียร์ลีกนี่แหละครับ เล่นที่บ้านของบอร์นมัธปรากฏว่าเซาท์แฮมป์ตันบุกชนะ 1-0 เล่นที่บ้านของเซาท์แฮมป์ตันปรากฏว่าบอร์นมัธก็บุกชนะ 1-0 สภาพทีมเกมนี้เจ้าถิ่นก็ขาดเพียงเทเลอร์อดัมส์ครับที่เจ็บหลังครับที่เหลือก็พร้อมสมบูรณ์แล้วครับ บอร์นมัธจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับสาตูก็เป็นเกปาอาริสบาซาลันกาครับแนวรับมีอีย่าซาบันยี่ยืนเซนเตอร์แบ็กกับมาโกสเซเนซี่ แบ็กขวาใช้อดัมสมิธฝั่งซ้ายเป็นมิลอสเกอร์เคสครับมิดฟิลด์กลางเลือกลุยส์คุกกับไรอันคริสตี้แนวรุกมีอองตวนเซเมนโยจัสตินไคเวิร์ด มากัสทาวเวเนอร์ยืนทำเกมอยู่ข้างหลังหน้าเป้าที่ใช้เออร์เนสอูไนครับ ทั้งฝั่งของเซาท์แฮมป์ตันเกมนี้พวกเขาก็จะไม่มีแจ็คเซเฟนอย่างแน่นอนครับติดโทษแบนครับแล้วก็ยังไม่มีตัวเจ็บอย่างกวินบาซูนู ฮวนโยริส คามาเดนซูเรมาน่าแล้วก็วิลเลียมสมอลโบนะครับ นักบุญเซาท์แฮมป์ตันครับจะมาเยือนด้วยระบบ 4-2-3-1 ครับสาตูก็เป็นอารอนเรมเดลส์ แนวรับมีเทเลอร์ฮาร์วูดเบลลิสครับยืนเซนเตอร์แบ็กกับแจนเบนาเนก แบ็กขวาก็ใช้ยูกินาริซูกาวาร่าฝั่งซ้ายก็เป็นชาลีไทเลอร์นะครับแดนกลางอดัมลาลาน่าครับจะทำเกมร่วมกับฟรานดาวเนสแล้วก็มีเทเลอร์ดิบลิง มาติอุสเวนเดสไรอันฟราเซอร์ครับทำเกมอยู่ข้างหลังแคมเมรอนอาร์เชอร์ที่เป็นหน้าเป้านะครับ คู่นี้ก็ให้บอร์นมัธมาแบบเหนือกว่า 1.0 แล้วครับผมมองว่าสูงไปสักหน่อยนะครับบอร์นมัธได้เปรียบที่เล่นในบ้านก็จริงครับแต่ว่าสถิติช่วงหลังก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับเซาท์แฮมป์ตันมาเยือน ดูจะไม่ได้เป็นรองเลยนะครับถือว่าสูสีครับเกมนี้ผมให้เชียร์ไปที่เซาท์แฮมป์ตันดีกว่าครับมีลุ้นเสมอด้วยนะครับผมในเกมนี้ครับ คู่ที่2เราไปกันที่ลาลิก้าสเปนครับมี1คู่ด้วยกันเป็นเกมระหว่างบียาร์เรอัลทีมอันดับ5ของตารางครับเฝ้ารังรับการมาเยือนของลาสปามัสบ๊วยของตารางนะครับคู่นี้เตะกันตอน 2:00 ครับ ผลงานทั้ง2ทีมในฤดูกาลนี้5นัดหลังสุดของ บียาร์เรอัลครับพวกเขาชนะไป3นัดเสมอ1นัดแล้วก็แพ้1นัดนะครับเกมล่าสุดบุกชนะเอสปันยอน2-1ส่วนลาสปามัสครับฤดูกาลนี้พวกเขายังไม่ชนะใครเลยนะครับ5นัดหลังสุดเสมอ2นัดแล้วก็แพ้3นัดนะครับเกมล่าสุดได้ในบ้านเสมอกับเรอัลเบติสไป1-1สถิติการเจอกันของคู่นี้ถือว่าสูสีครับไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่ครับแต่ว่าเจอกันฤดูกาลก่อนนี้ลาสปามัสทำได้ดีกว่านะครับ เล่นที่บ้านของบียาร์เรอัลปรากฏว่าลาสปามัสบุกชนะ2-1เล่นที่บ้านของลาสปามัสปรากฏว่าลาสปามัสก็ชนะไป3-0ครับ ความพร้อมเกมนี้เจ้าถิ่นก็จะต้องปราศจากอัลฟาโซเปราซาครับเจ็บเอ็นหัวเข่าเกราโมเรโนเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาฮวนฟอสเจ็บหัวเข่า วิลเลียมคัมบาวาครับเจ็บกล้ามเนื้อแล้วก็เจเรมี่ปิโน่ครับเจ็บกล้ามเนื้อนะครับ บียาร์เรอัลจะมาในระบบ 4-4-2 ครับ ซาตูก็เป็นดิโก้คอนเดแนวรับมีเอริกไบยี่ครับยืนเซนเตอร์แบ็กกับโลแกนคอสตาฝั่งแบ็กขวาก็เป็นกิโก้แฟมิเนียฝั่งซ้ายใช้แซจี้คาราโดน่า แดนกลาง ซานติโกเมซันยาครับยืนมิดฟิลด์กับปาเป้กุยเย่ ริมเส้นขวาก็เป็นอีลิสอโคมัชฝั่งซ้ายก็ใช้ไอซ์บาเอนา คู่หน้าเลือกอายุโซเปเลสครับจับคู่รัฐข่ายกับเทรโนแบรี่ครับ ทั้งฝั่งของลาสปามัสเกมนี้พวกเขาก็จะต้องไร้มาวินปาร์คเจ็บกล้ามเนื้อต้นขา มิก้าแอโมครับเจ็บเท้าแล้วก็สกอตแมคเคนนาครับเจ็บกล้ามเนื้อนะครับ ลาสปามัสจะมาเยือนด้วยระบบ 4-3-3 ครับ ซาตูก็เป็นเยสเปอร์เซเลเซนครับ แนวรับมีควรมาแอโซสยืนเซนเตอร์แบ็กกับคาบี้มุนยอสแบ็กขวาเป็นบิติโรซาดาฝั่งซ้ายก็ใช้เดลี่เซงกราเวนครับ สามสายด้านกลาง ดาเดโอเอสกูโกครับยืนกับเอนโซรอยดิชแล้วก็คิเรียสโดริเกสแนวรุกมีโอลี่แม็กเบอร์นี่ครับเป็นหน้าเป้าริมเส้นสองข้างก็เป็นฟาบิโอซิวากับอัลเบโตโมเรโรครับ คู่นี้เขาให้ BRL มาแบบเหนือกว่าพอสมควรครับให้ BRL เหนือกว่า 1.25 ครับก็ตามฟอร์มนะครับได้เปรียบที่เล่นในบ้านนะครับ ซึ่งผมก็ยังชอบไปที่ BRL นะครับฟอร์มฤดูกาลนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะช่วงหลังก็ทำได้ดีเลยทีเดียวครับผิดกับลาสปามัสที่ปีนี้ออกสตาร์ทได้ไม่เดียวซะเลยครับยังไม่ชนะใครเลยนะครับเป็นบ๊วยของตารางเกมเยือนก็มีปัญหาครับแพ้มารวดครับเกมนี้ไม่น่าต้านอยู่นะ เชียร์ไปที่บียาร์เรดีกว่าครับพวกเขาจะเปิดบ้านชนะไปได้แล้วก็จะยิงขาดด้วยนะครับผม สำหรับคู่ที่ 3 เราไปกันที่ฟุตบอลโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกครับมีเกมระหว่าง AVS ทีมอันดับ 10 ของตารางครับเฝ้ารังรับการเยือนของฟาเรนเซ่บ๊วยของตารางนะครับ คู่นี้เตะกันตอน 2:15 นาทีครับ ผลงานของทั้งสองทีมในฤดูกาลนี้ครับ5นัดหลังสุดของ AVS ครับ พวกเขาชนะไป2นัดแล้วก็แพ้3นัดนะครับเกมล่าสุดบุกพ่าย Sporting Lisbon 0-3 ส่วนฟาเรนเซ่ครับพวกเขาแพ้รวดเลยนะในฤดูกาลนี้นะครับไม่ชนะไม่เสมอใครเลยนะครับเกมล่าสุด เล่นในบ้านแพ้กับอาราก้าไป0-1ครับตอนนี้ยังไม่มีเลยสักแต้มนะครับ สถิติการเจอกัน คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับนี่จะเป็นครั้งแรกที่2ทีมนี้ได้มาเผชิญหน้ากันนะครับ สภาพทีมเกมนี้เจ้าถิ่น AVS ก็จะไม่มีลูคัสมูราครับเจ็บหัวไหล่ครับที่เหลือก็พร้อมรบแล้วครับจะมาในระบบ 4-3-3 ครับ ซาตูก็เป็นเกโมโอชัวครับแผงหลังมีคริสเตียนเดวิเนสครับจับคู่เซนเตอร์แบ็กกับปัปซิเต้รุยส์ครับแบ็กขวาก็เป็นเฟร์นันโดแฟนซิก้าฝั่งซ้ายใช้กิกกี้นะครับ3แดนกลางลูคัสเปียซอนควอนเม่เกราแล้วก็กุสตาโวอซุนซาวครับประสานงานร่วมกันส่วนแนวรุก โรดิโกริเบโรครับปักหลักเป็นหน้าเป้าริมเส้นสองข้างก็เป็น อิซิก้ากามาเต้กับจอห์นมาคาโดนะครับผม ทางฝั่งของฟาเรนเซ่ครับเกมนี้พวกเขาก็ขาดลุยฟิลิเป้ครับ เอ็นไขว้หน้าเข่าฉีกขาดนะครับที่เหลือก็มาในระบบ 4-3-3 ครับ ซาตูก็เป็นริคาโดเวโฮครับ แนวรับมีอาร์เธอร์จอร์จครับยืนเซนเตอร์แบ็กกับมาโกโมเรโนแบ็กขวาเป็นริวาโดโมเรเอสฝั่งซ้ายใช้โปโลนี่ แดนกลาง มิเกลเมนิโนครับยืนกับเนโตแล้วก็คาเดโอฟาลเกาส่วน3แนวรุกไดโอโปเวดายืนหน้าเป้าครับริมเส้นสองข้างก็เป็นเมดี้เมอร์เกมแล้วก็ราฟาเอลบาโบซาครับ คู่นี้เขาให้ AVS มาแบบเหนือกว่า 0.5 ครับก็ ดูแล้วพวกเขาก็ยังเหนือกว่าจริงนะครับเพราะว่าฟาเรเซ่นี่ฤดูกาลนี้ไม่ไหวเอาซะเลยนะครับ เปิดฉากมาฤดูกาลนี้ในลีก 6 นัดแพ้รวดนะครับ เกมนี้ไปเยือนด้วยเป็นรองเยอะครับดังนั้น เชียร์ไปที่ AVS ได้เลยครับพวกเขาจะชนะไปได้แบบไม่มีปัญหานะครับผม คู่ที่ 4 เราไปกันที่ตุรกีกันบ้างครับมีเกมซุปเปอร์ลีกระหว่างเคเซลิสปอร์ทีมอันดับ 17 ของตารางครับเปิดบ้านรับการเยือนของเบซิกตัสนะครับทีมอันดับ 3 ของตาราง คู่นี้เตะกันตอนเที่ยงคืนครับ ผลงานของทั้งสองทีมในฤดูกาลนี้ครับ5นัดหลังสุดของเคเซลิสปอร์ครับพวกเขาไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอ3นัดแล้วก็แพ้2นัดครับเกมล่าสุดบุกพ่ายกอสเตเปไป0-3 ส่วนเบซิกตัสนะครับ5นัดหลังสุดในฤดูกาลครับพวกเขาชนะไป3นัดเสมอ1นัดแล้วก็แพ้1นัดนะครับเกมล่าสุด บุกพ่ายอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมไป0-4 ในเกมยูโรปาลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่แล้วนะครับ สถิติการเจอกันของคู่นี้เป็นเบซิตัสที่ทำได้เหนือกว่าพอสมควรนะครับเจอกันเมื่อฤดูกาลก่อน เล่นที่บ้านของเบซิตัสเบซิตัสก็ชนะไป1-0เล่นที่บ้านของเคเซลิสปอร์ก็เสมอกันไป0-0สภาพทีม เกมนี้ทางฝั่งเจ้าถิ่นก็จะไม่มีอาริฟโคคามันครับที่เจ็บกล้ามเนื้อ บิลาบายาซิตก็เจ็บกล้ามเนื้อเช่นเดียวกับมายิดฮอสซูนีครับเจ็บเท้านะครับ เคเซลิสปอร์ครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับ สาตูก็เป็นโอนูคานปีรีแนวรับมีโจเซฟลาเวอัตมาชครับยืนเซนเตอร์แบ็กกับดิมิสออสโคโลเวสซิออส แบ็กขวาใช้ก็คานซาดังกี้ฝั่งซ้ายก็เป็นลีโอเนลคาโร แดนกลางเบดี้บูราเบียครับยืนมิดฟิลด์กับคาตายิมัสแล้วก็ให้ไอตันโบอามอเต้มิเกลคาโดโซแล้วก็ อาซานอาดีคาริมีครับทำเกมรุกอยู่ข้างหลังดักเคลสนาซอนที่เป็นหน้าเป้าครับ ส่วนเบซิกตัสนะครับเกมนี้พวกเขาก็ขาดแค่เนซิฟอูซาวครับที่เจ็บเป็นหัวเข่าครับที่เหลือก็พร้อมสมบูรณ์แล้วครับ เบซิกตัสจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับ สาตูก็เป็นเมิร์ดกูนอชแนวรับมีกาเบรียลปาริสตาจับคู่เซนเตอร์แบ็กกับเฟลิก โอดูคายแบ็กขวาก็เป็นโจนาสเวนสันครับฝั่งซ้าย อาร์เธอร์มาสกู แดนกลาง ชอนโออาน่าครับยืนมิดฟิลด์กับซาลีอูคานครับแล้วก็ให้มิลอต ซาลิสกา เจสันเฟรนเดสกับลาฟาซิวาครับทำเกมลุกอยู่ข้างหลังชิโร่อิมโบบิเล่นะครับผม คู่นี้เขาให้เบสตัสมาแบบเหนือกว่า 1.0 แล้วครับต่อตามฟอร์มครับแม้ว่าจะไปเยือนก็จริงครับแต่ว่า ดูถึงฟอร์มดูถึงคุณภาพนักเตะเบสตัสก็ยังเหนือกว่านะครับ เคริสปอร์ครับเปิดฉากมาฤดูกาลนี้พวกเขายังไม่ชนะใครเลยนะครับได้เล่นในบ้านก็จริงครับแต่ว่ายังเป็นรองครับเชื่อว่าเบซิตัสจะบุกชนะได้นะครับแล้วก็จะบุกชนะขาดด้วยนะครับดังนั้นเชียร์ไปที่เบซิตัสครับ ส่วนคู่ที่ 5 เราไปกันที่ฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับมีเกม 1 คู่ระหว่างเชลบอนครับจ่าฝูงของตารางเปิดบ้านรับการเยือนของเซนต์แพทริกทีมอันดับ 6 ของตารางคู่นี้เตะกันตอน 01:45 น.ครับ ผลงานในฤดูกาลนี้ของทั้ง 2 ทีมเชลบอนนะครับ5นัดหลังสุดไม่ค่อยดีนะครับพวกเขาชนะเพียงแค่เกมเดียวครับที่เหลือเสมอ 2 นัดแล้วก็แพ้ 2 นัด เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับซิลิโกโรเวอร์สไป0-0ส่วนเซนต์แพทริกครับ5นัดหลังสุดพวกเขาชนะไปถึง 4 นัดแล้วก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวนะครับเกมล่าสุดบุกชนะแชมร็อกโรเวอร์ไป3-0สถิติการเจอกันของคู่นี้ถือว่าสูสีครับไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่ครับเจอกันในฤดูกาลนี้ไปแล้ว 3 นัดครับปรากฏว่าเชลบอนทำได้ดีกว่านะครับ นัดแรกครับเล่นที่บ้านของเซนต์แพทริกเชลบอนก็บุกชนะ2-1นัดที่ 2 เล่นที่บ้านของเชลบอนครับเชลบอนชนะไป1-0นัดที่ 3 เล่นที่บ้านของเซนต์แพทริกปรากฏว่าเชลบอนก็บุกชนะอีกครั้งหนึ่ง2-1คืนนี้ครับจะเป็นการเจอกันนัดที่ 4 ของฤดูกาลนี้นะครับผม ก็คู่นี้เขาให้เชอร์บอนมาแบบเหนือกว่า 0.25 นะครับตามชื่อชั้นแล้วก็อันดับบนตารางครับแต่ดูถึงฟอร์มในชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าเซนต์แพทริกไม่ได้เป็นรองนะครับดูดีกว่าด้วยซ้ำนะครับเชอร์บอนช่วงหลังดูจะแผ่วลงไปนะครับเซนต์แพทริกผมมองว่ามีบทเรียนแล้วครับเจอกันมา3นัดในฤดูกาลนี้นี่คือแพ้รวดเลยเกมนี้พวกเขาน่าจะมาแบบเน้นๆแล้วครับไปเยือนก็จริงครับแต่ผมยังเชื่อว่าเซนต์แพทริกไม่แพ้นะครับดังนั้น ชี้ไปที่เซนต์แพทริกได้ครับ สำหรับคู่ที่ 6 เราไปกันที่ศึกเกาโชเซเรบีอิตาลีครับ มีเกมระหว่างซุตติโรทีมอันดับ 7 ของตารางเฝ้ารังรับการมาเยือนของปาเลโมทีมอันดับ 9 ของตาราง คู่นี้เตะกันตอนเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ผลงานของสองทีมในฤดูกาลนี้นะครับ5นัดหลังสุดของซุตติโรครับพวกเขาชนะไป 2 นัดแล้วก็แพ้ 3 นัดนะครับเกมล่าสุดบุกพ่ายซัมโดเรียไป0-1ส่วนปาเลโมนะครับ5นัดหลังสุดในฤดูกาลครับ พวกเขาชนะไป 2 นัดเสมอ 2 นัดแล้วก็แพ้ 1 นัดนะครับเกมล่าสุดบุกพ่ายนาโปลีไป0-5 เป็นเกมโคปาอิตาเลียเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผม สถิติการเจอกันของคู่นี้เป็นปาเลโมที่ทำได้เหนือกว่าเล็กน้อยนะครับเจอกันฤดูกาลก่อนปาเลโมก็ตบได้หมดเลยนะครับ เจอกันในเซเรบีนี่แหละครับเล่นที่บ้านของปาเลโมปรากฏว่าปาเลโมชนะ2-1เล่นที่บ้านของซูติโร่ปรากฏว่าปาเลโมก็บุกชนะ1-0นะครับ คู่นี้ เขาให้เปิดออกมาเสมอกันนะครับพอมองแล้วน่าจะสูสีครับอันดับก็ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าดูตามฟอร์มชั่วโมงนี้ครับ ผมยังชอบไปที่ปาเลโมนะครับซูติโร่ได้เปรียบเล่นในบ้านก็จริงครับแต่ว่าฟอร์มช่วงหลังดูจะแผ่วไปสักหน่อยนะครับผิดกับปาเลโมที่เปิดฉากมาอาจจะไม่ค่อยดีแต่ว่าตอนนี้ดูดีขึ้นเยอะแล้วนะครับเกมล่าสุดแพ้มาก็จริงครับแต่ว่าตามฟอร์มนะครับเจอกับทีมแกร่งอย่างนาโปลีเป็นฟุตบอลถ้วยด้วยแล้วก็พวกเขาก็ส่งสำรองไปหลายรายด้วยกันครับเกมนี้จะกลับมาใช้ตัวจริงนะครับ ดังนั้นเชื่อได้ว่าปาเลโมจะมีแต้มในเกมนี้ครับพวกเขาจะไม่แพ้แล้วก็มีลุ้นที่จะบุกชนะได้ด้วยซ้ำนะครับผม คู่ที่ 7 เรายังคงอยู่กันที่เซเรบีอิตาลีครับมีอีกหนึ่งคู่ด้วยกันครับเป็นเกมระหว่างเบรชชาทีมอันดับ 6 ของตารางเปิดบ้านรับการเยือนของเครโมเนเซ่ทีมอันดับ 4 ของตาราง คู่นี้เตะกันตอน 1:30 ครับ ผลงานของทั้งสองทีมในฤดูกาลนี้ 5 นัดล่าสุดของเบรชชาในทุกรายการนะครับพวกเขาชนะไป 2 นัดแล้วก็แพ้ 3 นัดนะครับเกมล่าสุดบุกพ่ายมอนซ่า 1-3 ในเกมโคปาอิตาเลียเมื่อกลางสัปดาห์ที่แล้วนะครับส่วนเครโมเนเซ่นะครับ5นัดหลังสุดพวกเขาชนะไป 2 นัดเสมอ 1 นัดแล้วก็แพ้ 2 นัดเกมล่าสุดก็บุกพ่ายแกรี่ไป0-1 ในเกมโคปาอิตาเลียเมื่อกลางสัปดาห์ที่แล้วเช่นกันนะครับ สถิติการเจอกันของคู่นี้ถือว่าสูสีครับไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่ครับแต่ว่าเมื่อฤดูกาลก่อนเนี่ยเครโมเซ่ทำได้ดีกว่านะครับ เจอกันในเซเรบีเนี่ยครับเล่นที่บ้านของเบรชาปรากฏว่าเครโมเซ่บุกชนะ3-0เล่นที่บ้านของเครโมเซ่ปรากฏว่าเครโมเซ่ก็เอาชนะไป1-0นะครับ คู่นี้สูสีครับเขาเปิดออกมาให้เสมอกันนะครับผม ก็ดูตามทรงครับดูตามฟอร์มก็ยังสูสีนะครับแต่ว่าอย่างน้อย ผมยังมองไปที่ความได้เปรียบในการเป็นเจ้าถิ่นของเบรชาครับเกมในบ้านของพวกเขาก็ถือว่ายังไว้ใจได้นะครับเจอกันฤดูกาลก่อนอาจจะทำได้ไม่ดีครับถือว่ามีบทเรียนมาแล้วครับเกมนี้ ผมยังชอบเบรชานะช่วงหลังฟอร์มก็ไม่ได้ขี้เหร่สักเท่าไหร่ครับได้เล่นในบ้านด้วยดังนั้นเชียร์ไปที่เบรชาครับอย่างน้อยพวกเขาจะไม่แพ้นะแล้วก็มีลุ้นที่จะเอาชนะไปได้ด้วยนะครับชี้ไปที่เบรชานะครับผม วันนี้ก็ครบถ้วนทุกประการ7คู่เน้นๆเหมือนเช่นเคยนะครับชื่นชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับฝากติดตามกันด้วยแล้วกันครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ